คลิปนี้จะมาฉลอง ห้า ผู้ติดตาม โดยการที่ผมจะมาบอกสิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับช่องของผม ห้า สิ่งนะครับ จะมีอะไรไปชม ข้อที่หนึ่ง ช่องของผมถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คศสองพันยี่สิบเอ็ด คลิปแรกของผมถูกลงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมกบตัวแรกของผมคือมูน ช่องของผมไม่ได้ลงแค่เกม ไลน์ เรนเจอร์ ไหนๆคลิปก็สั้นแถมให้หน่อยละกัน
Practice makes perfect.
How his country needs him here. Cristiano Ronaldo, yes! Oh, yes!